สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนาในวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ มีผู้โชคดีไหมเอ่ย พูดคุยทักทายกับน้องหวึงได้นะคะ พี่น้องจ๋า เอ๊ะ กล้องทำไมไม่ค่อยชัด เดี๋ยวสักครู่นะคะ มาดูผลกันนะ สวยงามมากเลย 6 ตัวมี 989 899 เนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเวลาน้องหวึงสรุป น้องหวึงจะสรุป 4 ตัวนะคะ ก็จะมี 9899 เนาะ 3 ตัวก็ 899 2 ตัวก็ 98 จ้ะพี่น้องจ๋า มาดูผลค่ะพี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ให้ไปที่ 8 นะคะ พี่น้องจ๋า 8 มาจริงๆ นะคะ 8 นะคะ น้องหวึงก็จะเข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่รูด 8 ก็น่าจะโอเคเนาะ น้องหวึงก็เข้าตัวกลับของ 98 เนาะ ล่างเราออก 98 อันนี้บนน้องหวึงก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า 99 อันนี้ก็หลุดไปเนาะ เข้าเฉพาะล่างนะคะ ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 3 ตัว 3 ตัวก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ตรงนี้มี 985 เนาะ แต่ว่าน้องหวึงก็ไม่เข้าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สรุปแล้วก็เข้าแค่ 89 ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า หวยออก 98 เนาะ ข้างล่าง ใครโชคดีก็พูดคุยทักทายกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นงวดที่ 9 เนาะพี่น้องจ๋า งวดที่ 9 ใครที่ติดตามน้องหวึงอยู่ก็คงจะรู้เนาะ อันนี้เข้านะคะ เข้างวดที่ 9 เข้างวดที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้งวดที่ 9 นะคะ ใครไม่เชื่อก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงเปิดให้ดูก็ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นคลิปที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ของวันที่ 20 เนาะ น้องหวึงก็ให้ไปที่ 6 ก็เข้า 61 นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ 24 น้องหวึงให้ไปที่ 0 ก็ออกทั้ง 04 06 เนาะพี่น้องจ๋า อันนี้คืองวดที่ 8 แล้วก็ของเราก็จะเป็นงวดที่ 9 นะคะ อันนี้ของเราวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ 9 ที่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ยินดีกับผู้รูด 8 ด้วยนะคะ วันนี้น้องหวึงก็จะมาสรุปอย่างเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมมาติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหวึง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ว่าจะมีงวดที่ 10 เข้ามาไหมนะคะ รอลุ้นกันนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าน้องหวึงทำเสร็จเร็วให้เร็วนะคะ พี่น้อง สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรวยๆ เฮงๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ